สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสามกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าพระหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับพี่ๆซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ๆใน อี พี นี้มีมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทั้งหมดยี่สิบแปดรายการนะครับผมชอบหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการที่เท่าไหร่นะครับผมให้แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วยเลข อี พี ได้เลยนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นนะครับทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับผมปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับพี่ๆวัดกำแพงจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับพี่ๆรางวัลที่หนึ่งนะครับผมมาพร้อมกับเอ่อเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมใบใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผมอันนี้เป็นจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นจอบใหญ่นะครับผมที่ระลึกนะครับ สองสี่เจ็ดแปด นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม รูปภาพนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมีให้รับชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อไปปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมวัดกำแพงจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นประเภทนะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับผมเนี่ยนะครับรายการที่หนึ่งสามนะครับผมเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมองค์นี้นะครับผมจะได้มาพร้อมกับการ์ดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลเลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขสองนี้นะครับผม ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อไข่องค์นี้นะครับผมเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ ปีพศสองสี่เจ็ดสามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมเหรียญ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการองค์นี้เป็นหมายเลขที่ สองแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขสองนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมเช่าบูชาไปแล้วนะครับก็จะได้รับเป็นการ์ดนะครับผมพร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมตอนที่ผมเช่ามาจากเจ้าของเดิมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมวัดเชิงเลนนะครับเป็นประเภทพระเหรียญยอดนิยมนะครับผมเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลนะครับแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสามครับผมอันนี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โตนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตากระหนกข้างหรือว่าข้างกระหนกหลวงปู่โตนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับ นี่นะครับผม ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่สี่ครับผมจะเป็นพระผงจันรอยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ หมายเลขสี่นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเนี่ยนะครับสภาพผิวองค์พระ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมตรงด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้ครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขห้านะครับผมเหรียญนี้นะครับปีพศสองสี่หกเก้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับปีสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนดูก็ได้นะครับผมเนี่ยนะครับ กันดูก่อนก็ได้นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ห้านะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นอ่าเป็นรูปนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยนะครับพ่อกวยชุตินาทโรนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับด้านหลังจะเป็นสิงห์พ่อกวยนะครับผม ด้านหน้าจะเหมือนมีแปะแผ่นทองด้วยนะครับผมเป็นรูปเก่านะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขหกครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม สำหรับรูปเอ่อรูปภาพนะครับผมรูปเก่านะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทโรนะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับผมด้านหลังจะมีเป็นจีวรนะครับผมแล้วก็เป็นสิงห์นะครับผมองค์เล็กนะครับอยู่ตรงด้านหลังเลยนะครับผม หมายเลขที่หกแล้วนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่เจ็ดนี่จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผมของหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรวัดโคสิตารามนะครับ สำหรับหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับเหรียญนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่เจ็ดใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตเอาเอาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับ เหรียญสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมด้านข้างนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญพ่อกวยนะครับผมองค์นี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามผมคนนี้เข้ามาได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับมีรอยจานมือเดิมๆเลยนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับผมพิมพ์แหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับผมรายการหมายเลขที่ แปดใน อี พี นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆอยู่ในกล่องเดิมเลยนะครับ หมายเลขที่แปดนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผม หมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็ให้สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ รูปภาพนะครับผมมีให้รับชมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขแปดแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับผมเป็นกระเช้าเปิดผิวนะครับ รายการที่เก้านี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ๆหรือไม่ก็เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นปิดตานะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมเป็นเหรียญพ่อฉุยนะครับผมปีพศสองสี่หกห้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อฉุยนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจนะครับ ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่สิบใน อี พี นี้แล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับปีพศสองห้าสี่ห้านะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมสมุทรสงครามนะครับผมพศสองห้าสี่ห้านะครับ นี่นะครับผมเป็นท้าวเวสสุวรรณถือกระบองนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมวันนี้จะเป็นพระเปิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะครับผมนี่นะครับ สภาพ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ พระเปิมนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ด เอ่อ สิบสองแล้วนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจสามารถทักมาสอบถามหรือว่าพูดคุยกับผมได้นะครับ ทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสามครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมนะครับผมองค์นี้หกร้อยห้าสิบนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมดูเนื้อหามวลสารความเก่าความเดิมของผิวนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม พระทุกองค์ผมจะลงกล้องให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าชอบใจหรือไม่นะครับผมถ้าหากชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม นี่นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้นะครับผม หมายเลขสิบสามนี่หกร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบสี่ครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นยันดวงเล็กนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับผมปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านใดชอบใจหรือว่าท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ สิบสี่แล้วนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับผมเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหมายเลขที่ สิบห้านี้นะครับพี่ๆสภาพองค์พระนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเสือนะครับผมหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม เป็นหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับผมเป็นเสือนะครับ นี่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆนี่นะครับไม่ใช่เขี้ยวนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับผม เป็นเหมือนรูปหล่อนะครับผมสำหรับเสือพ่อปานหมายเลขสิบหกนี้นะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเสือหลวงพ่อปานนะครับผมนี่นะครับวัดคลองด่านนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดชมแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นใต้ฐานนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเสือพ่อปานนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นปิดตานะครับผมเงินล้านหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผมตรงนี้นะครับ เป็นปิดตานะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลังยันตรีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมก็เป็นปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงธูปนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ สิบแปดแล้วนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นเงินล้านนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับผมแปดร้อยบาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเก้าครับผมอันนี้เป็นปิดตานะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมแต่เป็นเนื้อโลหะนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผมเนี่ยนะครับแต่ไม่ทราบอาจารย์นะครับผมผมไม่แน่ใจนะครับท่านได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ พร้อมเลี่ยมเอ่อเก็บผิวเลยนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขถัดมาเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเนี่ยนะครับเอ่อเป็นพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมพระพุทธชินราชองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสามารถสอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับผมชัดๆนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ งดงามมากๆนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตารุ่นที่หนึ่งหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมนี่นะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลงกล้องให้ชมกันเลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมถ้าหากว่าเมื่อกี้ภาพตัดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม นี่นะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นที่หนึ่งนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นประเภทพระเนื้อผงใบลานนะครับผมรายการที่หนึ่งสามนะครับพี่ๆเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมเป็นที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพศสองห้าหนึ่งห้านะครับผมวัดบางคลานนะครับผมพร้อมกล่องนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับขออนุญาตนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นพิมพ์คอ แอล นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเขย่าแล้วเหมือนจะมีกระดิ่งนะครับผมอยู่ข้างในนะครับพ่อเงินองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ เป็นพิมพ์คอ แอล นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับใต้ฐานนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับแปดร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงหลวงปู่บุญหรือเปล่านะครับผมเป็นเหมือนพิมพ์รัศมีนะครับพี่ๆแต่เป็นองค์เล็กนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมเนี่ยนะครับสภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับถ้าหากอยากดูรูปภาพก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์เงินล้านนะครับองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆฝั่งตะกรุดนะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับผมถ้าใดถูกใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับผมทุกองค์นะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับพ่อกวยนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับนี่นะครับผมพ่อกวยชุตินาทโรอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันอายุวันนะสุขภละนะครับเป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่นะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกแล้วนะครับรายการถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมวันนี้จะเป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงเดิมๆนะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมทางช่องนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆสำหรับพระผงประจำวันเกิดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประตูชิมพลีนะครับนี่นะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมถ้าหากว่าผมไปไวอย่างไรต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมท่านใดรับชมไม่ทันก็สามารถกดหยุดแล้วก็ดูได้หรือว่าจะย้อนวิดีโอไปดูก็ได้นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผมวัดสระแกนะครับจังหวัดอยุธยานะครับผมปู่ดูเปิดโลกนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปดองค์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทนะครับผมเหรียญนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูเปิดโลกนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นเปิดโลกนะครับผม เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ พระพรหมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผม ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจหรือว่ากดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ